สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาสวนบอนไซบ้านมดครับพี่ก้องครับ อันนี้เจ้าเดิมครับ คุณอูนะครับ นะแวะมา จากคลิปนี้นะครับ เนื้อหาอยู่ที่การสร้างงานบอนไซนั้นต้องเริ่มต้นตั้งแต่ จัดรากครับรากสวยโคนต้องผายปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็ก แต่ลักษณะนี้มันเป็นงานในออกมาในลักษณะไหนคุณมด
บิด
ต้องการเจตนา
บิดครับ
อ๋อบิดเฉยๆ
ครับผม
บิดเพื่อให้เกิดลีลาสวยนั่นเองนะครับพอเราบิดออกมามันจะเป็นลีลาสวยอย่างนี้
ลีลา ครับ
มันจะเป็นงานบอนไซนี่ถือว่าขนาดเราพอแล้ว
ไม่ครับบิดเสร็จแล้วไปลงดินครับ
อ๋อลงดิน
เนี่ยกะจะลงให้เล่นสักเบอร์เท่านี้ค่อยขุดขึ้นมาเล่นนะ
โอ้โห นะครับ เบอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็
ครับผม
โอ้ผมคงไม่อยู่คงไม่มีบุญได้เห็น
โอ้ยปีสองปีเท่านั้นแหละอาจารย์
นะปีสองปีนะ
ลงดินมันเร็วครับ
เนี่ยอย่างนี้ครับ บิดอย่าง เล่นเล็กๆงี้ก็ได้นะคุณมนนะ
ได้ครับแต่ผม
ต้องการเล่นอย่างเงี้ย
ครับผม
บอนไซเพมหน้าไต้หวัน นะในกลุ่มนี้นะครับ ใช้ลวดบิดอย่างนี้มาดูกัน หลายท่านบิดแล้วนะครับการบิดนั้นเราต้องดูรากด้วยนะครับฐานรากต้องมาก่อน นะรุ่นเก่าผมก็สร้างแต่ข้างบนนะครับข้างล่าง ช่างมันอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ต้องมาแก้ไขด้านล่างนะครับ รากอย่างนี้นะไม่ต้องห่วง เมื่อเขาเลี้ยงแล้วโตได้ขนาดเนี่ยรากเขาออกมาเพิ่มแล้วก็ขนาดจะเพิ่มขึ้นนะปิดจังหวะปิดช่องว่างหมดแหละนะครับนะ ฮะก็ให้น้องๆนะเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับบอนไซก็ต้องเริ่มต้นในลักษณะนี้นะครับ
แต่เพมหน้าค่อนข้างจะปิดยากนะมันหักง่าย
เพมหน้าจะบิดยาก มันจะเปราะ
ครับ
นะครับหักง่ายเพราะนั้นต้องบิดตั้งแต่เขียวๆนะออกน้ำตาลเนี่ยเขียวๆนะบิดเถอะ นะครับเราบิดไปเยอะๆนี่เยอะมากเลยนะครับบอนไซบอนมดเนี่ย ทำเป็นโปรเจกต์ครับโปรเจกต์ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนดีกว่าอันนี้เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ
เอามือเลยพี่ก้องเอาเลย
นะอันนี้เป็นมะขามนะครับ มะขามนี่เป็นไม้ที่ได้รับความนิยมอันดับต้นเลย
เอาเลยพี่นี่
เพราะว่าน้องๆนะครับสามารถหามะขามได้แล้วก็ต่อไปคุณวัวก็จะมาเสียบ โน่นนี่นั่นได้หมดเลยครับมะขามมันจะเป็นใบใหญ่นะมะขามธรรมดานะ
บิดไปพี่ก้อง
เห็นไหมฮะ พวกนี้จัดรากไว้หมดแล้วนะครับ
ตรงนั้นเป็นพร้อมเลยธรรมดาครับอาจารย์
อ๋อเพราะเม็ดธรรมดา
จัดล่างอยู่ฝั่ง
มีจัดรากอ๋อนี่จัดรากบิดแล้วนะครับจะไปลงดิน อีก3 ปีกลุ่มนี้ก็จะเป็นตอขนาดเท่าแขนนะครับ สามารถนำไปสร้างงานบอนไซได้นะครับ กลุ่มนี้ก็นำไปเสียบได้มีกิ่งตอนด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ท่านก็ไม่ค่อยซื้อมะขามเพราะว่าท่านทำเองได้นะครับ นะเราก็ลองดูอันนี้เป็นกลุ่มของ โพฮาวาย ไม่ใช่ครับโพเจ็ดสี เจ็ดสีใบใหญ่ครับเจ็ดสีแดง นะครับมันจะมีเจ็ดสีด่างอยู่3ชนิดนะครับที่สังเกต ที่พบนะ อันนี้เป็นกลุ่มของบวยน้ำนะครับบวยน้ำบวยน้ำมีพื้นที่ก็ทำนะผมไม่มีพื้นที่เลย นะครับ เนี่ย จะเป็นบวยน้ำครับนะก็ให้ทุกท่านได้ดูเป็นแรงบันดาลใจกันแล้วกันนะครับนะ อย่างนี้ใช้กิ่งตอนกิ่งชำใช่ไหมคุณมด
พวกนี้มันกิ่งปักชำหมดเลยครับ
โอ้ปักชำนะครับ
ใช่
รากก็จะออกมาธรรมชาติหน่อยๆ
รากก็รอบนะครับก็จัดไว้เป็นกิ่งปักชำจัดราก
จัดรากเราต้องใส่ใจนะไม่ใช่อยู่ๆมันเป็นของมันเองอย่างนี้นะ
ใช่ครับอาจารย์
ต้องทำนะแต่ก่อนผมคิดว่าต้นบอนไซมันเป็นของมันเองไม่ใช่นะฮะ ไม้ธรรมดาเราต้องใส่ใจนิดหนึ่งนะครับ นะในลักษณะนี้ก็เป็นอีกแบบสไตล์หนึ่ง
ใช่เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเอาจริงๆแล้วว่าไม้อ่ะทีแรกก็จะสร้างเป็นทรงต้นนั่นแหละ
ครับ
ทำเป็นไม้จิ๋วแล้วทีเนี้ยมันเกิดเหตุผลที่ว่าทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
มันก็เลยเสีย เนี่ยอาจารย์ลองดูเขาโค้งเนี่ยมันขึ้นเนี่ยสมมติถ้าอย่างเงี้ยก็เป็นกิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้วเนี่ยก็เป็นต้นขึ้นต่อก็เป็นทรงต้นไม้จิ๋วได้เลยแต่ทีเนี้ย
ครับ ความ
พอเราทำไม่ทันปุ๊บเราก็จะทิ้งมันก็เสียดาย
เสียดายมาบิดเลย
ก็เลยมาบิดเงี้ยแล้วทีเนี้ยไปลงดินให้มันใหญ่ไปเลยเดี๋ยว
บิดเลี้ยงขนาด
คือตอนเนี้ยมันก็ยังดูขี้เหร่ตลกตลกอยู่อ่ะเดี๋ยวพอมันใหญ่มาอีก3 ปีเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
มัน นะครับก็จะเป็นคนละอารมณ์
ครับผม
นะพอใหญ่แล้วเขียงใหญ่แล้วไปสร้างมันจะสวย
ครับผม
นะครับ
ก็จะเป็นอีกรูปสไตล์นึงครับ
นะ
อย่างที่บอกตลอดว่าเบื่อทรงต้นครับอาจารย์
เบื่อทรงต้นก็เล่นลีลา นะครับเบื่อเล่นบิดแบบท่านนายกแล้วนะครับเราไปดูท่านนายกมาก็ได้แรงบันดาลใจมาแล้วก็บิดหมดเลยครับตอนนี้ จะบิดทั้งสวนแล้วนะครับให้มันมีลีลาหน่อยนี่เรื่องจริงนะครับเห็นท่านนายกบิดแล้วโอ้โหดี นะครับ
คือ
สวย
จะทำไว้ให้มันหลากหลายนะครับ
นะครับให้หลากหลายเผื่อทางเลือกด้วยนะน้องๆที่ ไม่มีเวลาทำก็มาทำ มาซื้อดีกว่าพูดตรงๆ แล้วก็แบ่งปันอ่ะจริงๆแบ่งปันก็ขายนั่นแหละครับ นะมีคนถามอยู่นะครับแบ่งปันคือให้ฟรีเหรอ ไอ้คุณมดนะให้ผมฟรีครับแต่ว่าถ้าให้คนอื่นก็ขายนะคุณมดนะ
มาครับ
ขายในราคากันเอง
ใช่มาถ้ามาเองเดี๋ยว
มีแถม
มีแถมมีแจกครับแบ่งกันเล่น
มาซื้อ500แถมไปมากกว่าพันนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามาถึงสวน
ถ้าเข้ามาก็โดยมากก็ได้กันไป
ต้องได้แถม
ทุกคนนะ
ส่วนกิจกรรมแจกยังไม่มีเลยยังไม่ได้จัดนะฮะช่วงนี้เพราะว่า
เดี๋ยวให้หน้าฝนก่อนครับเดี๋ยวให้มีกิ่งตอนนี้เยอะก่อนครับ
มีกิ่งตอนเยอะๆก่อนหน้าฝนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจับฉลากดีกว่า
ครับผม
นะจะถ้าแจกนี่มันไม่ไหวว่ะคุณมด มันไม่ทันน่ะ เราทำไม่ทันนะทั้งค่าแพ็คค่าส่งไง นะค่าส่งนี่ก็พอสมควรนะครับแต่เป็นกิจกรรมร่วมสนุกกันก็เป็นจับฉลากดีกว่าเดี๋ยวผมจะหามาจับมั่งคุณก้องก็มาจับนะครับจะได้มีชื่อ ติดหู FC <laughs> นะไม้คุณก้องก็เยอะนะครับที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวจะให้ไปรีวิวไหมล่ะ นะ
ช่องทางคนเดินที่ต้องแหวก
ทางเดินต้องแหวกนะส่วนใหญ่คนรักงานต้นไม้จะเป็นอย่างนั้นทุกคนนั่นแหละครับ ของผมเหมือนกันนะฮะไม่มีที่เดินเหมือนกันนะครับ นะเพราะนั้นท่านมีเพื่อนแน่นอนนะฮะท่านดูคลิปไปท่านก็มีเพื่อนแน่นอนทั่วประเทศนะครับทางใต้นี่เยอะมากดุมากครับ เล่นไม้แพงด้วยนะครับ เหนืออีสานออกตกมีหมดเลยครับสร้างงานบอนไซมันเป็นยุคของบอนไซผมมองอย่างนั้นนะ
ทั่วประเทศไทยนะครับ
ทั่วประเทศน่ะตื่นตัวกันหมดเลยไม่น่าเชื่อว่าน้องๆ เยาวชนคนรุ่นใหม่จะเข้ามาสร้างงานบอนไซได้เยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นมีแต่คนอายุนะสูงวัยนั้นแหละเกษียณอายุราชการอย่างเงี้ยครับ นะเกษียณการทำงานจากบริษัทห้างร้านอย่างเงี้ยครับนะ
เนี่ยครับอาจารย์อีกไม่กี่วันก็วันที่1วันที่2นี้ก็งานประกวดที่ลำพูนแล้วครับเนี่ย
อ๋อของลำพูนงานเหนือนะ
ครับผม
ทางเหนือก็จัดนะครับ
งานใหญ่เลยครับเนี่ยงานของภาคเลย
ชมรมเหนืออีสาน ของลำพูนนะฮะไปนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะ
เดือน
เดือนหน้า
เดือนหน้าครับน่า
มิถุนา
ครับผม
น่าจะประมาณนั้นนะมิถุนา งานใหญ่นะฮะงานพ่อเลี้ยงอะไรก็นะ
จัดที่คุณพ่อเลี้ยงหมื่นครับ
คุ้มพ่อเลี้ยงหมื่นนะครับก็ประชาสัมพันธ์มานานแล้วล่ะ นะครับรู้สึกจะมีการเลื่อนอยู่นะครับก็ไปเที่ยวกันนะฮะไปเยี่ยมกันแวะไปดูบรรยากาศของงานบอนไซนะครับมีไม้หลักล้านหลักแสนหลักล้านมีแน่นอนนะครับ
เห็นท่านนายกเตรียมไซจีนไปโชว์แล้วครับ
นั่นท่านนายกก็เตรียมแล้ว ท่านนายกไม้เยอะครับ ไม้หลักล้านนะครับหมายความว่าแต่ละต้นน่ะ ไม่ใช่ทั้งสวนนะครับต้องเรียนอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะสมาชิกทุกท่านเวลาเข้ามาดูคลิปเราพูดนะพูดจริงๆนะครับอย่างไม้คุณมดเนี่ยที่ผมบอกว่าหลักแสนเนี่ยมันพูดน้อยอยู่เนาะ จริงๆขายได้นะครับได้เป็นล้านนะครับก็เรียนอย่างนี้นะฮะ นะครับเอาละครับคุณมดเป็นยังไง นะเอามาให้ดูหน่อยต้นนี้ให้น้องๆได้ดู
ก็เนี่ยครับ
บิดแล้วเนี่ยนะครับเนี่ย
ก็คือเราก็บิดบิดมั่วๆไปอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์ไออันเนี้ยมันไม่มีกติกากำหนดว่าเราจะต้องบิดอะไรไงใช่ไหมครับ
ครับ
และเราบิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้
ครับ
เดี๋ยวพอสมมุติว่าครั้งเนี้ยเราบิดมาสักประมาณเนี้ยเดี๋ยวพอปุ๊บเรามาตัดทดเขาอีกนะ
ครับ
เอามาทดปุ๊บแล้วทีนี้เราก็เอาตามาแล้วเราบิดต่อไปอีกเพราะว่าถ้าเราบิดตาต่อไปเนี่ยมันจะได้เป็นมุมหัก90อะไรแบบมุมที่เราแบบ
ครับ
ดัดไม่ได้อะครับ
ที่เราต้องการนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้มันจะปลายมันจะเรียวด้วย
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตัดทดเนี่ยมันจะทื่อ
ใช่ใช่ใช่
นะมันจะทื่อเอาอย่างนี้หมดไม่ใช่แล้วนะฮะเราก็มีการสร้างสรรค์เติมแต่งเข้าไป
ครับ เนี่ยแล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราบิดอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นไซส์ใหญ่มากไม่ได้เพราะว่าเราบิดมุมค่อนข้างแคบ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้ามันใหญ่มามันจะเบียดกันหมดเลยครับ
ครับ
เราก็ต้องเล่นแบบบางทีเราต้องบิดเนี่ยเห็นเอาไว้ห่างๆก่อน
ห่างๆก่อน
ถ้าเราจะไปเล่นขนาดใหญ่อะครับ
ครับนะเพราะนั้นต้องดูไซส์ด้วย
ครับผม
นะลองดูนะ เอาละครับคลิปนี้สำหรับน้องๆวัยรุ่นนะเพราะว่าต้องใช้เวลาไง นะอายุมากแล้วก็เล่นไม้ไซส์ใหญ่ซื้อเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อต่อมา
ถ้าเย็นเนี้ยเดี๋ยวจะพาออกไปทำอีกคลิปก็ได้อาจารย์เพราะว่าผมจะต้องไปแก้ข้างนอก
อ๋อมันมีข้างนอกเดี๋ยวจะพาไปดูดีกว่า
อ่าได้ครับ
นะเอางั้นละครับคลิปนี้ก็คง นำเสนอไว้เท่านี้นะฮะให้น้องๆได้ เป็นแรงบันดาลใจครับขอบคุณครับคุณมนต์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก้องขอบคุณครับคุณก้องก็มาคุณอูนะครับคุณอู ที่มีไม้เป็นลู่ลมอ่ะนะ โอเคตะโกลู่ลมนะครับสนใจก็ทักมา
ซุ่มอยู่ครับตอนนี้ซุ่มอยู่